Pixelmon Zero เซิร์ฟเวอร์ Minecraft โปเกมอนสุดมัน คนเยอะ กิจกรรมเพียบ ทั้งยังมีไอเทมแฟชั่น โปเกมอนหายาก skin แปลกๆ รวมถึงระบบเด่นๆ ไม่ซ้ำใครอย่างการจัด ranking รออะไรอยู่ล่ะ เข้ามาลองกันได้เลย
นะครับสวัสดีครับพวกผมนะครับ TaiGn นะครับ วันนี้อยู่ในเกม Miniworld Block Art นะครับในอีก part หนึ่งแล้วนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยฝากทุกคนด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์นะฮะแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะก็กดติดตามไว้แล้วก็ฝากทุกคนช่วยกันกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม โอเคครับ วันนี้นะครับกลับมาอีก part หนึ่งนะครับ Miniworld Block Art ใน map Naruto นะครับวันนี้ก็กลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้นะฮะของผมหายไปไหนไม่รู้หมดแล้วก็เหมือนกะมาเริ่มใหม่โอเคไม่เป็นไร นะครับก็สุ่มเย้อันนี้ part ของอุจิฮะปะวะไม่รู้สินะ มาวันนี้นะครับก็คราวที่แล้วเหมือนจะเลยเคยก่อนจบ part ไปใช่ไหมผมลองฟาร์มไอ้พวกสัตว์หางดูนะครับก็ได้ item rare มามากเลยเนาะ นะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยก็เดี๋ยวเราจะมาทำการรวบรวมสัตว์หางทั้งหมดเลยนะฮะก็ง่ายๆเลยวันนี้เราตัวเปล่าใช่ไหมง่ายๆเว้ยผมก็อยากเรียนคาถาใหม่เนาะซึ่งถั่วผมก็หมดเกลี้ยงเลย โอเคไม่เป็นไรนะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะเอาอะไรไปเล่นดีนะวันนี้อันนี้สัตว์หางใช่ไหมทุกคน วันนี้นะครับเอาพันปักษาหรือว่าคาถาทรายดีวะเอาอะไรดีนะ วันนี้นะครับขอเป็นอันนี้สีขาว <laughs> ไม่เอา ทุกคนเดี๋ยววันนี้เราเอาอันนี้นะครับทุกคนนี่ กระสุนกงจักรคาถาไม้เดี๋ยวอันนี้คาถาไม้เนาะทุกคนผมมั่นใจว่าต้องเป็นคาถาไม้แน่นอนได้ป่ะ เชดเทวรูปว่ะเอ้ยดีโอ้โหไม่คิดว่ามันจะดีขนาดนี้ดูดิเทวรูปวันนี้เทวรูปโคตรดีนะทุกคนโคตรดีมากแสดงว่านี่เป็นคาถาไม้ถูกแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้นะครับก็เราไปจับสัตว์หางกันเลยนะฮะก็มีหลายหลายหางมากให้เราต่อสู้นะครับอันนี้ก็9หางนะครับดูตามสีได้เลยนะฮะเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะเริ่มจาก9หางกันก่อนนะครับผมก็ไม่มั่นใจว่าตัวเปล่าเนี่ยมันจะไหวหรือเปล่านะก็เดี๋ยวมาลองดูนะฮะ นี่เลยคือตามเนื้อเรื่องเนี่ยเราต้องใช้ จัดการมันลูกพ่อไหนไหนดูดิ ตีเก้าหางซะno no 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 เก้าหางวิ่งมาใส่ผมแล้วทุกคนเอาไปกินได้เอาไปกิน อุ้ยสู้หน่อยสู้หน่อยโอ้โอ้โหเราไม่มีของไอ้นี่ว่ะเราไม่มีซูซานโอะนะครับต้องระวังไว้นิดนึงเอ้าไม่นะ <laughs> โอ้ยโอเคโอเคเราต้องตีเอ้ยไม่ไหวละเอาอัญเชิญออกมาอัญเชิญออกมาให้มันสู้กันนะครับเอ้าเอ้ยโอเคโอเคมันช่วยสู้อยู่มันช่วยสู้อยู่ดีมากดีมาก มันช่วยสู้หน่อยนะฮะทุกคนแล้วก็ปลาไซนี่ไง อันนี้กุญแจอะไรไม่รู้นะครับเหมือนเดิมเลย ปาดไปดิโอเคโอเค ต้องสู้นานหน่อยผมไม่มั่นใจว่าจะสู้ไหวหรือเปล่านะ เดี๋ยวอันนี้จะ cooldown เสร็จแล้วโอเคอัญเชิญมา คาไม้นี่ไงโอ้โหเทวรูปเทวรูปก็ตบแรงเหมือนกันนะเนี่ย โอเคตอนนี้ผมคิดว่าผมยังไหวอยู่นะครับ เอ้ยมันยิงอะไรใส่วะอันนี้ยิงไม้ใส่ปะ โอ้โหโอ้ยโอ้ยบอลสัตว์หางเชี่ยบอลสัตว์หางไม่อย่างแรงจัดอะเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยจะตายแล้วเฮียอย่าเพิ่ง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 เดี๋ยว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 เอ้ยขอโทษโอเคโอเคเหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกคนโอเคเอามาก่อนดูสิ โอ้โหมีนี่เราลืมไปเราลืม เอาไปกินเต็มหัวเลยโอเคโอ้โหเลือดมันเยอะอยู่นะครับทุกคนไม่นะไม่นะวันนี้จะไหวหรือเปล่ามาดูกันสาดไปดิ เดี๋ยวเราหาตัวอะไรมาแทงก่อนหาแทงก่อนโอเคผมต้องกลับไปฮิวเลือดนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะทำการอัญเชิญอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอ้ โหจะตีตายไหมเนี่ยวันนี้อะเอาไปลูกพ่อจัดการมัน จัดการมันเอ้ย มาดิตายเถอะตายแล้วเฮียโอ้ยวันสัตว์หาง โอ้แม่งวันสัตว์หางใส่ผมชีสเอ้ยต้องตีที่พุงมันครับทุกคนลืมไปว่า hitbox มันอยู่ข้างล่างนะฮะ โอเคโอเควิ่งหลบก่อนวิ่งหลบก่อนวิ่งหลบ เอ้ยถือว่าไหวว่ะทุกคนดูดิผมเป็นผู้เล่นใหม่ก็ไหวนะเนี่ย สบายแล้วอย่างเงี้ย โอเคเราได้อะไรมาอันนี้อันนี้เป็นอัญเชิญเนาะแล้วก็อันเนี้ยเป็นหมวดสัตว์หางครับผม จะเป็นสัตว์หางได้แล้วนี่ไง เย้ อย่างหล่อเท่ เป็นไงเป็นไง ใช้ได้ปะใช้ได้ปะโอเคโอเคถัดไปนะครับเดี๋ยวเราจะลองเอาสัตว์หางเนี่ยไปสู้กับสัตว์หางตัวอื่นดูแต่ตอนเนี้ย แล้วผมจะกลับยังไงอะ <laughs> ก็คือผมต้องรอให้นี่มันตีผมตายใช่ไหมเนี่ยโอเคโอเคตีฉันหน่อยนาย ดูดิมันกินเรา ถ้าตีแล้วไอ้พวกนี้คงไม่หายใช่ไหมทุกคนถ้าหายนี่คือน้ำตาตกนะเว้ย โอเคผมว่าไม่หายนะ นี่ไง โอเคตอนนี้เราเป็นสัตว์หางอันนี้น่าเป็นขั้น2เนาะก่อนที่มันจะกลายร่างเป็น9หางหรือว่าหางอื่นนะฮะ โอเคก็น่าจะดีขึ้นนะครับไม่มั่นใจว่าได้ stat อะไรเพิ่มมานะ ก็ ไม่รู้อะหรือว่าได้แค่ความหล่อเท่เนาะ ไม่รู้นะครับโอเค เดี๋ยวเราไปสู้กับสัตว์หางตัวอื่นกันเลยนะครับก็เราได้มาแล้วเฮ้ยซูซานโอะเดี๋ยวเราสู้กับซูซานโอะได้ด้วยเหรอทุกคนเมื่อกี้เห็นซูซานโอะนะ อันนี้ ใครมองวะ อันนี้ใครอ่ะซนโกคุไอที่มันเป็นลิงปะ ดังนั้นนะครับก็เดี๋ยวสัตว์หางอื่นไม่สู้ผมเห็นอะไรที่แบบน่าสนใจมากๆคนดูนี่ดิ อันนี้นะครับซูซานโอะนะฮะ เราลองเอาสัตว์หางเนี่ยไปตบกับอ่ะ โอเคครับตอนนี้นะฮะกลับมาแล้วนะครับเมื่อกี้เกิดปัญหานิดนึงนะครับก็คือมันเด้งออกเกมนะครับก็เลยต้องเข้าใหม่แล้วคือแบบมันต้องเล่นใหม่หมดเลยเว้ย โอ้โหชิบหายเลยทันที โอเคไม่เป็นไรนะครับเล่นใหม่แป๊บเดียวนะครับก็เดี๋ยวเรามาเลือกกันเลยนะครับเหมือนเดิมก็คือเอาคาถานะครับวันนี้เมื่อกี้เราเล่นคาถาอะไรคาถาไม้ไปปะ นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับก็จะเปลี่ยนเป็นอะไรดีนะวันนี้มีไฟไหมอันนี้อะไรอ่ะอันนี้ไฟอะไรไม่รู้อ่ะทุกคน อันนี้ป่ะคาถาไฟลูกบอลเพลิงป่ะวะ ไม่รู้นะครับแต่ผมว่าน่าจะดีนะฮะ โอเคแล้วก็อาวุธผมได้นี้มานะครับก็เดี๋ยวเราไปลองสู้กันเหมือนเดิมเลยนะครับเมื่อกี้เราสู้กับเก้าหางไปแล้วนะครับ คราวนี้เรามาเปลี่ยนกันบ้างนะครับมาสู้ตัวนี้กันเลยนะครับผมโอเคนี่เลยเจ้าหมึกนะฮะโอเค เดี๋ยวมาลองดูนะครับว่าผมจะไหวหรือเปล่านะครับผมว่าผมไหววะขนาดเมื่อกี้เก้าหางผมยังไหวเลยอะ มาไอ้ไงเรา โอเคเดี๋ยวเราจะลองใช้นี้อย่างเดียวนะเว้ยผมว่าอันนี้มันดีมากนะเห็นนะ มันเป็นเนตรปะหรือมันเนตรอะไรวะคือโคตรโกงอันนี้โอ้โหโอ้โหอย่ามาเข้ามาใกล้น้องชายอย่าเข้ามาใกล้นี่ไง โอ้เหมือนเราปล่อยเนตรรัวๆแล้วคืออันนี้มัน cooldown ไวมากทุกคน โอ้ขี้โกงจะจัดอ่ะ อย่าเข้ามาใกล้น้องน้องน้อง น้องเดินออกไปก่อน ไม่ไหวหรอกนะนายสู้เราไม่ได้หรอกถอยไปถอยไปเดี๋ยวนี้โอ้ โหเก่งนะเนี่ยเก่งนะเนี่ย ปาดไปดิ โอเคผมว่าเราควรจะทำงี้ไว้คือเดินถอยหลังนะครับแล้วก็ยิง skill ใส่มันอย่างเดียวพอ นะครับเพราะว่า skill โจมตีระยะไกลของเราเนี่ย มัน cooldown ไวมากนะฮะโอ้ยิงใส่พุงอย่างเดียวอะเพราะว่ายิงใส่ตรงอื่นแม่งไม่เข้าเว้ย hit point มันไม่เจอไงเนาะ โอเคอีกทีนึงอีกทีนึงผมไม่ตายสักทีวะตายยากตายเย็นเหลือเกินเนี่ย ไหนดูดิไหนดูดิ จิ้มพุงมันนี่ไงเราแล้วก็ขึ้นนี่โอ้โหมันตีเราก็แรงเหมือนกันนะฮะ โอเคโอ้โหโดนเผามันโดนเผาว่าตอนนี้มันเหมือนโดนเผาอยู่ทุกคนใช่ปะ แน่นอนว่านั่นจะเป็นคาถาไฟลุกวันเพลิงหรือว่าอะไรไม่รู้นะครับใครแปลภาษาเวียดนามออกก็ลองดูนะฮะแต่ผมว่าผมตีมันดีกว่าปะวะ ยืนให้มันเตะ <laughs> เรียบร้อยแล้วเย้ มีสบายด้วย โอเคลองใส่ดูดิเหมือนเดิมเลยก็มีแต่ตัวโหดทั้งนั้นนะฮะ โอเคถัดไปเหมือนเดิมทุกคนเราจะลองเอาอันนี้มาสู้นะครับนี่ผมชอบโมเดลนะโมเดลสวยมากทุกคนดูดิ เขาทำโมเดลละเอียดมากเลยนะครับ โคตรเจ๋งมารอให้มันเกิดอีกรอบนึงแล้วก็เดี๋ยวจะลอง fight กับมันดูว่าถ้าเราเล่นในโหมดเนี่ยมันจะเก่งขึ้นหรือเปล่านะครับเราอาจจะปล่อยบอลสัตว์หางอะไรหรือเปล่านะฮะ อันนี้บอลสัตว์หางปะวะใช่บอลสัตว์หางปะไม่ใช่ใช่ไหมมันมาตั้งแต่เริ่มอยู่แล้วใช่ปะนั่นไง โอเค มาเดี๋ยวเราลองสู้กันดูเอามาเราผมมี skill อะไรเพิ่มเติมปะวะ มันไม่มี skill อะไรเพิ่มเติมจริงเหรอ โอ้อ๋อเวลาใช้อย่างนี้มันเหมือนจะมีแบบบอลสัตว์หางมาโอเคโอเคอ๋อทำไมตูเหมือนตูสู้ไม่ได้ <laughs> โอ้โหมันจะยิงบอลสัตว์หางมาใส่ผมอีกแล้ว โอ้ no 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 ทำไมเหมือนผมสู้ไม่ได้อะเลือดแม่งลดรัวๆเลย เฮ้ยร่างนี้มันร่างกากอะทุกคนยิงไฟ ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน <laughs> อันนี้มันแค่ร่างสองสู้ไม่ได้ เอาเร็วดิต้องยิงใส่พุงมันครับแล้วก็ตู้มอย่างนี้ ได้อยู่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  เอ้ยไอที่เราอัญเชิญสัตว์หางมาเนี่ยมันก็สู้ไหวนะฮะเห็นว่ามันกัดรัวๆเลยเนี่ย ออกมาออกมาน้องชายออกมาออกมา ใจเย็นใจเย็นลูกพี่ โอ้โหวิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวสัตว์หางต่อสู้กันไอ้นั่นก็คือเอาหางจิ้มอย่างเดียวปะวะ เอาเดี๋ยวดิลองตีอย่างเดียวนะฮะ เฮ้ยตีไม่ค่อยโดนอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยตูจะตาย no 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 โอ้โหเผลอแวบเดียวนี้เกือบร่วงนะครับผมว่าเล่นในโหมดนี้เถอะ first person เถอะโอเค <laughs> first person เถอะไม่งั้นไม่ไหวจริง เอ๋ยต้องปะต้องพุงต้องพุงเอาเล็งมันดีๆตายเถอะเฮีย เฮียตายเถอะ โอ้ยยังไม่ตายเอ้ยเรียบร้อยแล้วคือเรียบร้อยแล้วมันได้มา2อันป่ะเฮ้ย ได้2อันปะวะ อ๋อมันเก็บไม่ได้แล้วคือเรารวบรวมแล้วคือมันไม่ได้แล้วใช่ไหมแม่งก็คือมันโกงมากนะคนลองนึกสภาพว่าผมมีสัตว์หางมัน4ตัว5ตัวแล้วไปเล่นในแบบนี้ดิไม่อย่าง OP จะจัดทุกคน ใช่ไหม โอเคเดี๋ยวรอให้มันเกิดใหม่แล้วก็รอให้มันสังหารเรานะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเคลียร์ story เนื้อเรื่องกันต่อไม่ก็สู้กับสัตว์หางอีกตัวหนึ่งถ้ามันไม่ bug นะ <laughs> ถ้ามัน bug ก็ชิบหายทันทีเลยโอเคโอเคปาลองเล่นดูดิ มาสู้กันเปล่าเฮีย ตีผมไม่ตายไปเลย โหดูดิมันตีแรงกว่านะไอพวกนี้ตีทีละประมาณ30อะครับ โอเค ผมว่าเราอยากไปลอง story หน่อยไหมทุกคน ลอง story หน่อยดิ story เหมือนเดิมผมว่า story นี่ถ้าเจอไอ้ร่างใหม่ของเราเนี่ยมันแน่นอนว่ามันแพ้นะครับมันสู้เราไม่ไหวหรอกเว้ยโอ้ย <laughs> โอ้โหหล่นแป๊บเดียวมาทำไมหล่นมาแล้วมัน โอ้โห โอ้โหเมื่อกี้คือลืมมองทาง แม่เอ๋ยอันตรายจะจัดแบบนี้โอเคไปกลับไปแล้วก็เดี๋ยวไปเคลียร์ story กันต่อนะฮะ รู้สึกว่าผมต้องเริ่มใหม่เหรอแต่คือคราวที่แล้วนี่ผมแบบสู้แบบไม่ค่อยไหวไง มา คือวันนี้เรามีสัตว์หางเป็นพรรคพวกเรานี่คือตัวเอ้ยเดี๋ยวนะมัน เอ้ยนี่ไง มาดิครับเอาสัตว์หางลุมมันเลยลูกพี่ เอ้ยตัวนี้ตอนแรกมันเก่งนี่ไงมันเก่งดูดิโดนเผาตั้งแต่เริ่มอะมันจะไหวแค่ไหนอะเดี๋ยว เอาเดี๋ยวทุกคนเอาเดี๋ยวคาถาตอนนี้เราเก่งขึ้นไงเราเก่งขึ้นเรามีสัตว์หางด้วยอัญเชิญสัตว์หางได้ด้วยโอ้ จะเอาวะล่ะโอ้โหไฟคนไฟลุกนะเราเนี่ยเอ้ยไฟลุก2รอบแล้วเอามาสัตว์หางไล่ตบมัน อุ้ยทำไมตูเหมือนจะไม่ไหวมันเก่งกว่าเดิมป่ะวะมันเก่งกว่าเดิมตรงไหนเนี่ยร่างผมเนี่ย ผมว่าซื้อไอ้ท่าที่มันบัฟมาดีกว่าป่ะวะ ใช่ไหมโอ้โหทำไมผมต้อง <laughs> วิ่งหนีแค่นินจาธรรมดา นี่มันโคโนฮามารุป่ะโอ้ เฮ้ยขอโทษ ตายทันทีเถอะโอ้โหมันตายยากมากคือคราวที่แล้วมันก็ตายยากคือคราวนี้ก็ตายยากเหมือนเดิมอีบ้าเอ้ย โอ้ไม่ไหวแล้วนะน้องชาย เฮ้ยผมว่าแค่สู้ตัวเดียวผมก็หอบกินแล้วจริง ตายเถอะโคตร ตายเถอะเฮีย ดูดิ โอ้สัตว์หางผมสู้มันไม่ได้ว่ะ บ้านะ ไปสู้ดิหนึ่งหนึ่งกับมันกัดมันลูกพ่อตัวนี้มันก็ไฟลุกรัวเลยนะมันจะโกงเกินไปน่ะ ฮะ จบสักที โอ้ยจบยากจบเย็นซะเสียจริงเลยแล้วคือร่างนี้ทำไมวะร่างนี้มัน drop อะไรไม่ได้มันเก็บของไม่ได้เหรออ๋อมันต้องโอ้โหร่างนี้มันเก็บของไม่ได้แสดงเมื่อกี้สัตว์หางที่เราสู้มาเราก็ลืมเก็บไปดิ เนาะโอเค ไม่เป็นไรนะครับก็เดี๋ยวเอาไว้ part หน้าแล้วกันนะครับเดี๋ยว part นี้เนี่ยมีประมาณนี้นะครับก็ใครอยากให้เล่นแบบอะไรต่อหรือว่าสู้กับใครนะครับลองคอมเมนต์มานะครับเดี๋ยววันนี้จะลาไปก่อนนะครับพบใหม่ part หน้านะฮะบ๊ายบาย